สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาแนะนำวิธีดูแลผู้ป่วยที่ใส่สายให้อาหารทางจมูกอย่างถูกต้องและปลอดภัย โดยมาเริ่มกันที่ ความสำคัญของการตรวจตำแหน่งสาย การตรวจตำแหน่งสายยางให้อาหารมีความสำคัญอย่างยิ่ง เพราะหากสายอยู่ผิดตำแหน่งอาจเกิดอันตรายรุนแรงต่อผู้ป่วย เช่น ปลายสายเลื่อนเข้าไปในหลอดลมหรือปอด ทำให้อาหารและของเหลวเข้าสู่ระบบทางเดินหายใจ ก่อให้เกิดการสำลัก ปอดอักเสบ หรือปอดอุดกั้น นอกจากนี้ หากสายค้างอยู่ในหลอดอาหาร หรือเลื่อนออกจากกระเพาะ ผู้ป่วยอาจได้รับสารอาหารไม่เพียงพอ เกิดการอุดตัน หรือระคายเคืองเยื่อบุ และมีอาการไอ สำลัก อาเจียน หรือท้องอืดผิดปกติ ขั้นตอนการตรวจเช็คสายอย่างปลอดภัย หนึ่ง ดูตำแหน่งสายให้อาหาร โดยสายต้องยาวเท่าเดิม ไม่ยื่นออกหรือเลื่อนเข้าไป พลาสเตอร์หรือเทปติดแน่น ไม่หลุด หากพบว่าสายยื่นหรือว่าหลุด หยุดให้อาหารทันที และติดต่อพยาบาล สอง สังเกตอาการผู้ป่วยว่ามีอาการไอมาก หอบ สำลัก ซึ่งเป็นสัญญาณผิดปกติหรือไม่ หากมีต้องหยุดให้อาหารทันที สาม จุ่มปลายสายยางในน้ำเพื่อดูฟองอากาศ หากมีฟองอาจเป็นสัญญาณว่าสายอยู่ในหลอดลม หากไม่มีฟองอาจอยู่ในกระเพาะ แต่ยังไม่สามารถยืนยันได้ สี่ ดูดสารคัดหลั่งจากกระเพาะ ต่อกระบอกให้อาหารเข้ากับสาย แล้วดึงเบาๆ หากน้ำย่อยเป็นสีเหลืองอ่อน เขียวอ่อน หรือขุ่นเล็กน้อย แสดงว่าสายยางอยู่ในกระเพาะ หากน้ำใสเหมือนน้ำลาย หรือดูดไม่ขึ้น ให้หยุดและติดต่อพยาบาล ห้า ใช้หูฟังสเตทโทสโคป ฟังเสียงหลังดันลม วางสเตทโทสโคปที่ท้องส่วนบนเหนือสะดือ ดันอากาศเข้า ยี่สิบ มิลลิลิตร ผ่านสายยาง อย่างรวดเร็ว หากได้ยินเสียงลมชัดที่ท้อง แสดงว่าสายอยู่ในกระเพาะ หากไม่ได้ยินเสียงอาจอยู่ผิดตำแหน่ง หก หลังฟังเสียงดันลมแล้ว พบว่าสายยางให้อาหารอยู่ในกระเพาะเรียบร้อยแล้ว ให้ดึงไซริงกลับมาอยู่ที่ ยี่สิบ มิลลิลิตร เหมือนเดิม เป็นการดึงอากาศกลับเพื่อป้องกันการท้องอืด หรืออากาศค้างในกระเพาะ ที่จะทำให้ผู้ป่วยรู้สึกอึดอัด แน่นท้องได้ วิธีการดูแลก่อน ขณะ และหลังการให้อาหาร ก่อนการให้อาหาร หนึ่ง ตรวจสายตามขั้นตอนที่กล่าวไปข้างต้น สอง ให้ผู้ป่วยนั่งหรือเอนตัวสูง สามสิบถึงเก้าสิบ องศา สาม ทำความสะอาดรอบรูจมูกและผิวหนังบริเวณสาย สี่ ตรวจดูว่าพลาสเตอร์ยังติดแน่นดี สายไม่ขยับ ไม่เลื่อน และไม่หลุดออกจากตำแหน่ง ขณะให้อาหาร หนึ่ง ใช้อาหารเหลวหรืออาหารปั่นที่แพทย์แนะนำ ไม่ผสมให้ข้นหรือว่าเหนียวเกินไป สอง บีบพับสายยางก่อนต่อกระบอกเพื่อป้องกันไม่ให้ลมเข้าไปในท้องของผู้ป่วย สาม ต่อกระบอกให้อาหารขนาด ห้าสิบ มิลลิลิตร เข้ากับสาย จากนั้นเทอาหารลงไปทีละ ห้าสิบ มิลลิลิตร จนถึงปริมาณที่แพทย์กำหนด เช่น แพทย์กำหนดให้ผู้ป่วยได้รับอาหาร สองร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร ต้องเทอาหารลงในกระบอก ปริมาณ ห้าสิบ มิลลิลิตร จำนวน ห้า ครั้ง เป็นต้น แล้วปล่อยให้อาหารไหลลงไปอย่างช้าๆ สี่ หากมียา ให้บดเม็ดยาให้ละเอียด หรือเปิดแคปซูล เทผงลงในถ้วยขนาดเล็ก ผสมยาเข้ากับน้ำให้พอละลาย แล้วให้ตามหลังอาหารตามคำสั่งของแพทย์ ห้า ล้างสายด้วยน้ำปริมาณ ห้าสิบ มิลลิลิตร หลังให้อาหารหรือให้ยาเสร็จ เพื่อป้องกันอาหารและยาตันในสาย หลังให้อาหาร หนึ่ง ให้ผู้ป่วยนั่งหรือเอนตัวสูงต่ออีก สามสิบ นาที สอง สังเกตอาการผิดปกติ สาม ทำความสะอาดจมูกและสาย สี่ ตรวจสายและพลาสเตอร์ว่าติดแน่นดี ข้อควรระวังและการสังเกตสัญญาณอันตราย หนึ่ง หยุดให้อาหารทันทีหากสายเลื่อนหลุดหรือยาวไม่ตรงจุดมาร์ก สอง ไม่ควรใส่สายกลับเอง ควรแจ้งพยาบาลหรือบุคลากรทางการแพทย์ สาม สังเกตอาการของผู้ป่วยว่ามีอาการไอมาก สำลัก หายใจลำบาก อาเจียน หรือท้องอืดรุนแรงหรือไม่ สี่ หากพบอาการผิดปกติ ให้หยุดให้อาหารและปรึกษาพยาบาลทันที
และนี่คือขั้นตอนทั้งหมดในการดูแลผู้ป่วยที่ใส่สายยางให้อาหารทางจมูกที่บ้านค่ะ การทำตามขั้นตอนอย่างถูกต้องจะช่วยให้ผู้ป่วยปลอดภัยและญาติสามารถดูแลได้อย่างมั่นใจค่ะ หากมีข้อสงสัยสามารถติดต่อพยาบาลหรือโรงพยาบาลที่ดูแลผู้ป่วยได้ทันทีค่ะ